ย้อนรำลึกถึงจันทร์ส่องหล้าในช่วงที่พีคมากๆในช่วงที่ทำให้มีภาพจำได้จนถึงปัจจุบันนี้วินาทีเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
จันทร์ส่องหล้าที่แท้
อืม
ในสมัยนั้นเป็นอย่างไร
คือ คือพูดคืออย่างนี้ คือคนที่ตามการเมืองรุ่นนี้จะไม่ทันการเมืองในยุคช่วงประมาณปี 40 ช่วงประมาณทศวรรษปี 40 เนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยเรามีการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับแล้วนายกเนี่ยไม่มียุคที่แบบประเภทนายกเป็นทหารแล้วอยู่บ้านพักในค่ายทหาร นะครับถึงนายกเป็นทหารก็จะอยู่บ้านตัวเอง เพราะฉะนั้นช่วงจากปี 40 จนถึงปี 49 นะครับที่เรามีนายกจากการเลือกตั้งจริงๆอาจจะต้องบอกว่าหลังจากปี 35 จนถึงปี 49 เนี่ยคนไทยจะคุ้นเคยกับการเกิดบ้านนายกนะครับเช่นคุณชวนก็จะมีบ้านซอยหมอเหลง
อืมอืม
คนจะรู้จักบ้านนายกทุกคน
อืม
นะครับคุณชวนจะมีบ้านซอยหมอเหลงคุณบรรหารก็จะมีบ้านจรัญสนิทวงศ์
อืม
พลเอกชวลิตก็จะมีบ้านซอยปิ่นประภาคม
ปิ่นประครับ
ปิ่นประภาคม
ตัวตีตัวตีมันอดไม่ได้
แล้วคุณทักษิณก็จะมีบ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม
จะช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเฟื่องฟูของการที่แบบบ้านของนายกเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางทางการเมืองเช่นใครเข้าบ้านนายกบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็ มีการประชุมนอกรอบที่บ้านกับใครบ้าง
อืม
นะครับใครไปดักพบนายกตอนเช้าหรือแม้กระทั่งม็อบจะไปบ้านนายกไหม
อืม
เพราะเป็นช่วงที่เรามีนายกจากการเลือกตั้งอย่างพลเอกชวลิตเป็นทหารก็จริงแต่ว่าท่านก็ได้เป็นนายกจากการเลือกตั้งชนะอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้น มันจะไม่มีระบบที่แบบบ้านนายกเป็นแบบ อย่างพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านเป็นองคมนตรีใช่ไหมครับบ้านท่านก็ไม่แน่ใจว่าท่านอยู่ในค่ายอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะท่านเป็นสั้นมากเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยบ้านอยู่ในค่ายทหาร มันก็ไม่ได้เป็น center อะไรอยู่แล้ว
อืม
เพราะบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาในบทที่เรามีนายกจากการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องแล้วก็
อืม
บ้านของนายกจะเป็นที่ center ของการตัดสินใจทางการเมืองเยอะสมัยพลเอกชาติชายก็เป็นบ้านซอยราชครูอย่างเงี้ย
อืม
นายกคนไหนบ้านหลังใหญ่เนี่ยจะยิ่งมีความสัมพันธ์ทางการเมืองเยอะเพราะว่าจะมีบ้านซึ่งห้องเป็นห้องประชุมได้
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นบ้านพลเอกชาติชายซอยราชครูเนี่ยซอยราชครูใกล้ซอยอารี สำคัญทางการเมืองเพราะว่า บ้านใหญ่
อันใหญ่
พลเอกชาติชายมีตังค์ นะครับนักการเมืองก็ไปเจอที่นั่นเยอะนะครับคุณทักษิณนี่ก็เป็นคนมีตังค์ใช่ไหมครับมันก็จะมีบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ใช่บ้านที่คุณทักษิณอยู่นะ
อืม อืมอืมอืม
บ้านคุณทักษิณอยู่นี่คือบ้านที่มันใกล้ๆกันแต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเป็นเหมือนกับ
รับแขก
เป็นที่รับแขกเป็นที่ทำงานอะไรพวกนี้
เรียกอะไรนะ จะเรียกว่าเป็นที่อะไรนะจะวอลลุ่มก็ไม่เชิงนะคือแต่เป็น
ก็ใช้คำว่าวอร์รูมก็ได้นะให้มันดูน่ากลัวได้ดิก็เป็นที่ประชุมเป็นที่คุยเรื่องการเมืองเป็นที่พบปะเป็นที่
ได้เหรอได้ไหม อ่าอ่า
ก็ใช้ได้นะรับแขกของนักการเมืองก็วอร์รูม
รับแขก อ่าอ่า
ใช่ไหมครับคนที่แบบมีบ้านซึ่งรับคนได้100-200 คนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านจันทร์ส่องหล้าก็จะเป็นที่ที่เป็นเหมือนกับ
อืม
แหล่งบัญชาการของคุณทักษิณหรือว่าการพบกันของนักการเมืองสำคัญของยุคไทยรักไทย นะครับที่จะไปพบกับคุณทักษิณที่บ้านต่างๆนานา
อืม
แล้วจริงๆการเปิดบ้านในนักการเมืองด้วยกันเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการโชว์บารมีของนักการเมืองยุคหนึ่งด้วยนะ
อืม
คือบ้านคุณหลังใหญ่อะเอาง่ายๆก่อนคือถ้าบ้านคุณใหญ่แล้วแบบเอาคนเข้าได้200คุณเป็นคนมีตังค์เนี่ย
อืม
อย่างบ้านคุณชวนเนี่ยบ้านซอยหมอเหลงเนี่ยคนก็จะรู้จักเยอะแต่ว่าไม่เคยมีใครได้เข้าเพราะบ้านมันเล็กมากไม่มีตังค์
ไม่ได้ห่วงอะไร
ไม่มีอะไรเข้า
ไม่ได้ห่วงอะไรหรอก
แต่บ้านคุณทักษิณเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่แบบถูกมองว่าเป็นทำเนียบรัฐบาลที่แท้จริงอยู่พักหนึ่งอะไรแบบนี้
อืม
แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ คุณหญิงพจมานท่าน ก็ยังมีสถานะตามกฎหมายเป็นภรรยาของคุณทักษิณอยู่ใช่ไหมครับก็ช่วงหนึ่งคนก็จะไปวิจารณ์ว่าแบบท่านมายุ่งการเมืองไหมนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ก็จะวิจารณ์ว่าแบบโอ้คนนี้สายจันทร์ส่องหล้า
อืม
นะครับคนนี้อะไรนะยุคนั้นไทยรักไทยเขาใหญ่มากเขาจะมีแบ่งเป็นก๊กอย่างเช่นแบ่งเป็นก๊ก แบ่งเป็นก๊ก
แบบ กรุ๊ปหรือก๊ก
ก๊กก๊กก๊กเช่นก๊กวังบัวบานใช่ไหมครับก๊กวังน้ำยม
โอเค อืม วังน้ำ แล้วก็วังน้ำเย็นป่ะ
วังน้ำเย็นวังนู่นวังนี่เยอะไปหมด
วังน้ำเย็นวังน้ำยม
วังน้ำเย็นก็ก๊กของคุณเสนาะเทียนทอง
อืม
ใช่ไหมครับวังน้ำยมก็คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อ่า
วังบัวบานก็ของคุณ
บัวบาน
เจแดง ใช่ไหมเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะครับแล้วก็มีจันทร์ส่องหล้ามีหลายกลุ่มเยอะไปหมด
คุณเยาวภา อ่า อ่า อ่า
นะครับซึ่งจันทร์ส่องหล้าก็ถือเป็นจุดที่มีอิทธิพลที่สุดเพราะว่าคือสายตรงคุณหญิงพจมาน
ใช่จะบอกว่าเมื่อก่อนเวลาพูดว่าสายตรงจันทร์ส่องหล้าเนี่ย
อืม
คือหมายถึงสายตรงคุณหญิงพจมานนะ
ใช่ใช่
ไม่ได้หมายถึงคุณทักษิณเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งคุณหญิงพจมานเป็นคนที่ทุกคนที่เป็นคนของเพื่อไทยจะรู้ว่าเป็นคนที่คนจะเกรงใจคุณหญิงเยอะ
อืม
เพราะคุณหญิงไม่ใช่คนพูดเยอะไม่ใช่คนพูดมาก
อืม
นะครับแล้วก็เป็นคนที่คนวงในของเพื่อไทยก็เชื่อว่าคุณหญิงเป็นคนกุมทรัพยากรสำคัญเยอะ นะครับในการสนับสนุนพรรคในด้านต่างๆอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ใช่คนหูเบา อะไรอย่างเงี้ย นะครับ มีการตัดสินใจที่ดีอันนี้ในความเชื่อของคนเพื่อไทยนะ
อืม อืม หนักแน่นเด็ดขาดคำไหนคำนั้นคุยเสร็จแล้วก็คือจบคุยกับคุณหญิงคือจบ
ก็จะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วในช่วงหนึ่งที่คุณหญิงยังเฟื่องฟูที่สุดเนี่ยแล้วเป็นช่วงที่หลังจากรัฐประหารเนี่ย
อืม
ถ้าคนที่ตามข่าวการเมืองหลังปี 49 คงจำกันได้ว่าช่วงหนึ่งมีการพูดถึงขั้นว่าไทยรักไทยจะดันคุณหญิงเนี่ย
อืม
เป็นคนชิงตำแหน่งนายกแทนจากคุณทักษิณหลังรัฐประหารปี 49 นะครับแล้วก็ข่าวลือประเภทคุณหญิงพจมานจะมานำทัพไทยรักไทยจะมานำทัพไทยรักไทยหรือพลังประชาชนหรือเพื่อไทยเนี่ยก็มีมาตลอด
อืม อืม
จนกระทั่งมาจบที่ปี 54 ซึ่งมีคุณยิ่งลักษณ์เข้ามา
อืม
แทน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เรื่องของบ้านจันทร์ส่องหล้าก็จะค่อยๆ หมดประเด็นทางการเมืองไป
อืม
นะครับเพราะว่าก็จะมีกลุ่มของคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นมาแทนแล้วก็จะมีเรื่องเล่าทางการเมืองเช่นกลุ่มคุณยิ่งลักษณ์กับกลุ่มคุณหญิงไม่ถูกกันอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้สายคนนั้นคนนั้นสายคนนี้อะไรพวกนี้
อืม
ส่วนยุคนี้นะครับในการดึงคนเข้ามาบริหารพรรคการเมืองรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ก็ไม่ได้มีชื่อของบ้านจันทร์ส่องหล้ามาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับ คุณหญิงพจมานก็ไม่ได้มีชื่อว่ามายุ่งอะไรแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของชื่อของคุณยิ่งลักษณ์ก็จะถูกพูดถึงว่ามีบทบาทมากกว่าแทนโดยปริยาย
แต่ว่าก็กลับมา เป็นชื่อในข่าวอีกครั้งแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องปรากฏตัว
ใช่
สำหรับคุณหญิงพจมานก็คือตอนประเด็นนี้แหละแคนดิเดตว่า คุณแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นจำได้ใช่ไหมคะตอนนั้นที่วิเคราะห์กันว่าแบบคุณหญิงไม่อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามา ใดๆก็แล้วแต่แล้วก็จันทร์ส่องหล้าก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากที่ทุกคนเตรียมว่าคุณทักษิณพักโทษเสร็จแล้วก็คือจะกลับจันทร์ส่องหล้าแล้วจันทร์ส่องหล้าก็อาจจะเป็นพีคแรกที่จันทร์ส่องหล้าก็คือสมเด็จฮุนเซนมาวันนี้
ใช่แล้วก็คุณหญิงพจมานเป็นคนที่โดดเด่นก็คือคุณหญิงเป็นคนรู้จักคนเยอะแล้วคุยกับคนเยอะมาก นะครับแล้วก็เป็นคนที่คุยเยอะในระดับเก็บงานด้วย
เก็บงานแปลว่าอะไร
โอ้ เก็บงานเก็บรายละเอียดนะสมมติองค์กรไหนที่อยู่ในเครือที่แบบเริ่มมีปัญหาไม่ค่อยดีเนี่ยคุณหญิงสามารถคุยเพื่อจะเอาคนอื่นมาทำงานแทนได้ โดยที่บางทีคนที่อยู่ในองค์กรนั้นยังไม่รู้เรื่องไง มารู้ทีอ่ะไปอยู่ที่อื่น อะไรอย่างเงี้ย เป็นแม่บ้านไงมีความเป็นแม่บ้านสูง
ถ้าอย่างนั้นของแท้
ของแท้
ก็คือแท้จริงแล้ว
ใช่
ก็คือคุณหญิงพจมานเหรอ
แต่คุณหญิงพจมานเป็นคนที่ทุกคนรักไม่เคยมีใครวิจารณ์
ใช่ คือจะสังเกตนะคะเวลาข่าวพูดถึงคุณหญิงพจมานเนี่ยคือแบบคือจริงๆเป็นคนละแนวคุณทักษิณนะเวลาคนพูดถึงแต่โอเคต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนื่องจากคุณทักษิณก็ลงสนามการเมืองแบบเปิดหน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือเวลาคนพูดถึงมันก็คือวัตถุดิบในการพูดถึงคุณหญิงพจมานมันน้อยแล้วส่วนใหญ่ที่เราได้ยินในข่าวเสมอเลยก็คือว่า อะไรนะเหยียบหิมะไม่ทิ้งรอยเท้าอ่ะ ซึ่งแบบ ไม่รู้เลย แต่อยู่แน่ๆมองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ ไม่ได้ยิน แต่แบบ เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะถูกพูดถึงเยอะขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าคือเนื่องจากบทบาทคุณทักษิณมันเป็นเป้ามากๆในช่วงนับตั้งแต่ ก่อน 14 พฤษภาคมปีที่แล้วก่อนเลือกตั้งด้วยซ้ำ ก็เลยทำให้ชื่อคุณหญิงพจมานเนี่ย พอมันอยู่ในข่าวมันจะเป็นชื่อที่แบบ ถูกพูดในด้านที่แบบบวกหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือจันทร์ส่องหล้า
ใช่แต่ก็น่าสังเกตว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยถ้าเทียบกับเหตุการณ์อย่างวันนี้คุณหญิงพจมานไม่ได้เป็นคนที่แบบ จะอยากมามีซีนอะไรกิจกรรมแบบนี้เลยนะ เห็นไหมก็คืออุ๊งอิ๊งจะนั่นก็อุ๊งอิ๊งไปแล้วกัน ทั้งที่คุณหญิงพจมานในแง่ของความเป็น ความสัมพันธ์ของคุณทักษิณเนี่ยคุณหญิงพจมานสามารถมีซีนได้นะที่คุณหญิงพจมานเป็นคนอยากมีซีน
ไม่เคยเราไม่เคยเห็น
ไม่มี
ไม่มี
อืม
ซีนจะเหมือนแบบเป็นซีนเหมือนแบบไม่ใช่ซีนเป็นการเฉพาะอ่ะ
อืมใช่
นึกป่ะคือไม่ใช่คือไม่ได้อยู่ที่ศูนย์กลางของซีน
อืม
ไม่ได้ต้องการเป็นแบบเนื้อหาหลักของซีนแต่ละซีนในการเมืองเลยอะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่ อยู่เสมอ
ใช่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 
ที่พูดถึงตอนนี้คือขอสัมภาษณ์คุณหญิงพจมานได้ไหม
<laughs> ทะลึ่งนะ
ไม่ได้เหรอขอโทษค่ะ อะไรอ่ะก็เป็นคนแบบว่าเป็นคนมีบทบาทอะ
<laughs>
แต่ก็อย่างว่าแหละคือถ้าเปรียบเทียบกับคุณหญิงพจมานต่อให้ไม่ได้อยู่ในซีนไม่ต้องการมีซีน
อืม อืมอืม
แต่รู้ว่าใหญ่แค่ไหน
อืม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 
วิธีการที่คนบรรยายถึงคุณหญิงพจมานแต่ละประโยคแต่ละคำนี่แบบโอ้
จะมีลักษณะของความเกรงใจ
ใช่
คือคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นคนที่แม้กระทั่งคนที่อยู่กับคุณทักษิณแต่ตอนหลังไม่อยู่แล้วนะครับพอรู้สึกว่าคุณทักษิณทำไม่ถูกแล้วก็วิจารณ์คุณทักษิณเนี่ย
อืมอืม
ก็จะพูดถึงคุณหญิงพจมานด้วยความเกรงใจ
อืมอืม